วัสดีครับ ผมหมอบอยเคลียร์ชัดครับนะฮะวันนี้ เดือนสิงหาคมนะครับ เราก็จะมาพยากรณ์นะเดือนนี้นะครับเป็นราศี อีกหนึ่งราศีครับ ปิดท้ายครับคือราศีมีนนะครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมีนนะครับ การทำนายหรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ของคนราศีมีนประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับกับการ เอ่อวางแผนเนาะในการออกคำทำนายเนี่ยอัปเดตนะครับ ในช่วงนี้นะเออให้รู้ไว้นะครับ การพยากรณ์ของพี่หมอนะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะ เออเป็นภาพเขาเรียกว่าเป็นภาพกว้างนะครับ ไม่ได้เจาะจง คนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเนาะเพื่อนๆใน YouTube หรือเพื่อนๆที่น่ารักของของพี่หมอนะครับในแฟนเพจ Facebook เนาะเอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะว่าเดือนนี้คนราศีมีนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็มีดวงดาวย้ายนะ นะครับ หลายดวงโดยเฉพาะนะครับ ในช่วงหลังวันที่ห้าไปนะครับ ดาวพระพุธก็จะย้ายนะครับ แล้วก็มีดวงดาวเนี่ย รอเขาเรียกว่ารอย้ายไปแล้ว นะครับ หลายดวงนะนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์นะครับ ดาวอังคารดาวเกต โคจรเข้าในเรือนอรินะครับ และพระพุธเนี่ยหลังวันที่ห้าก็จะโคจรเข้าเรือนอริเหมือนกัน อย่าเพิ่งตกใจกังวลไปนะนะครับในช่วงนี้เนาะ อาจจะเรียกว่า ต้องลุยต้องสู้หน่อยนะครับ ดาวประจำตัวของคนราศีมีนคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็ยังเดินถอยหลังอยู่นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงว่าอาจจะมีความเครียดความกดดันนะครับ แล้วก็อยู่ในเรือนวินาศนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องอยู่แบบ private เก็บตัว comfort zone ไว้นะ ถึงจะดีที่สุดนะครับ อยู่ในบ้านอย่าออกไปไหน เพราะคนราศีมีนเนี่ยเรียกว่าเป็นจังหวะดวงละนะครับทำมาหากินหรือเรียกว่า work from home ที่บ้านจะดีกว่านะครับ เพราะว่าดวงของดวงคนราศีมีนนะครับ ดาวประจำตัวเข้าวินาศเนี่ยบ่งบอกต้องอยู่อะไรที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวมันจะ work work กว่าการที่จะออกไปเจอกับใครนะครับ หรือไป connect กับใคร หรือไปเดินทางที่ไหนนะครับ อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีอันตรายได้ หรืออาจจะโดนใส่ร้ายป้ายสีจากคนรอบข้างรอบตัวได้ มีคนอิจฉาได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนราศีมีนอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะครับ ในสภาวะแบบนี้เนาะ ก็หาอะไรทำไปในเรื่องของงานเสริม รายได้อื่นๆก็มีเข้ามาแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของดวงดาวลีลาการเดินดาวของดาวแต่ละดวงเนี่ยจะส่งผลยังไงบ้างเนาะในช่วงเดือนนี้กันนะครับ ก็มีเรื่องการเงินการทองนะครับ ในเดือนนี้นะ ดาวการเงินครับ ก็คือดาวอะไรเอ่ย ดาวอังคารครับยังโคจรเนี่ยเข้าในเรือนอรินะครับ การใช้จ่ายนะครับเอ่ออะไรก็ตามแต่ในช่วงนี้ก็ต้องเซฟหน่อยประหยัดเข้าไว้นะครับ ใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อะไรที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยตัดได้ตัดไป เพราะคำว่าอาริมันแปลว่าอาจจะอายะแปลว่ายากนะ ยากติดขัดนะครับ อาจจะทำให้คนราศี มีนในช่วงนี้อาจจะขัดสนบ้างนะแต่พี่หมอบอกแล้วไง นะครับคนเรานะ ถ้าขยันก็ไม่มีวันจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีนช่วงนี้ work from home อยู่บ้านนะครับว่างๆก็หาอะไรทำหลากหลายอย่างเล็กๆน้อยๆก็ทำไปเถอะช่วงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยนะครับสะสมเข้าไปเรื่อยๆอาจจะทำให้เงินก้อนโตก็ได้นะครับแต่ว่าจังหวะดวงในช่วงนี้แค่นั้นเองประมาณสี่สิบห้าวันนะครับดาวอังคารถึงย้ายออกนะครับดาวอังคารนี่เป็นดาวเจ้าเรือน เขาเรียกว่าเจ้าเรือนการเงินไง ดังนั้นเนี่ยการเงินในช่วงนี้นะครับก็ต้องเรียกว่า บริหารการจัดการให้ดีนะครับมันอาจจะติดขัดสะดุดบ้างที่พี่หมอบอกแต่ว่าในเรื่องของโชคลาภยังดีอยู่นะเออเพราะดาวเสาร์นะครับดาวโชคลาภของคนราศีมีนยังครองตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับดังนั้นเนี่ยยังมีโชคยังมีช่องทางเรียกว่าฟ้าหลังฝนไงยังมีแสงสว่างให้ปลายอุโมงค์ให้คนราศีมีนได้ชื่นใจอยู่อย่ากังวลใจอย่าตกใจไปนะอย่างน้อยตรงนี้มันก็สามารถที่ทำให้คนราศีมีนไม่ตันไม่เจ็บ ตัวได้นะครับแต่ว่าต้องมีสติแต่พี่หมอมั่นใจนะคนราศีมีนเป็นคนที่ มีสตินะครับแล้วก็เรียกว่ามีสมาธิสูงกับการที่จะแก้ไขปัญหาเนาะในช่วงนี้เรียกว่า อาจจะต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะกับดวงช่วงนี้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนเรื่องการงาน การงานคนราศีมีนคือดาวพฤหัสนะครับช่วงนี้นะครับที่เรียกบอกไปนะครับดาวพฤหัสเดินถอยหลังมันก็ยังส่งผลในเรื่องงานนี่ไม่ราบรื่นไม่ลงตัวนะครับจะทำอะไรก็แหมช่วงนี้ก็เรียกว่า อดทนนะครับเย็นให้พออยู่ให้เป็นเนาะระวังจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้านะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานนะครับคนรอบข้างแม้กระทั่งคนในบ้านเออเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของคนราศีมีนช่วงนี้เรียกว่าอยู่ตัวคนเดียว safe zone ดีที่สุดไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใครเลย คนที่รอบตัวจะเอาปัญหาให้คนราศีมีนทั้งนั้นเลยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำบุญปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนะแล้วก็ไหว้พระประจำตัวของตัวเองก็ได้หรือพระประจำวันเกิดนะครับสวดมนต์ซะนะครับจะได้เป็นกำลังเสริมในช่วงนี้ไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีมีนก็ไม่ต้องอยู่ใครนะอยู่เฉยๆนิ่งๆนะครับผมส่วนเรื่องของการงานที่พี่หมอบอกนะช่วงนี้ใครจะออกงานย้ายงานเปลี่ยนงานหรือจะสมัครงานเนี่ยยังไม่ใช่จังหวะดวงนะครับก็ต้องเบรกต้องรอไว้ก่อนไว้รอเดือนหน้านะทุกอย่างก็จะเริ่มลงตัวแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับใครจะขยับขยายทำอะไรก็ตามในช่วงนี้พี่หมอบอกได้เลยว่าเบรกก่อนนะครับอย่าเพิ่งเล่นใหญ่นะอย่าย่ามใจจะมีปัญหาอุปสรรคได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีงานทำช่วงนี้ก็ประทังให้สถานการณ์ช่วงนี้ผ่านไปและทุกอย่างก็จะเริ่มมั่นคงฟื้นนะครับเป็นจังหวะเนาะของเรื่องของดวงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่านอยนะครับอย่ากังวลแล้วก็อย่าท้อนะพี่หมอก็ที่บอกไปนะครับเป็นช่วงจังหวะชีวิตส่วนในเรื่องความรักเช่นกันนะครับ ดวงของคนราศีมีนเนี่ยดาวจำหลายดวงนะดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคาร เข้าเข้าเรือนอริหมดเลยอ่ะอริมันแปลว่าอุปสรรคอ่ะมันไม่ได้มาง่ายๆอ่ะมัน มันเป็นอะไรที่มันยากแม้กระทั่งเรื่องความรักนะคนโสดเนี่ยระวังมี เรื่องความรักก็ต้องตัดไปเลยนะเข้าเรือนอรินะครับบ่งบอกเลยว่าในช่วง เดือนมีนาคมเนี่ยอยู่กับตัวเองนะครับความรักยังยังมีเป็นไปได้ยากเออเอาว่าอริก็ไปเป็นไปได้ยากนะครับส่วนคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็ระวังระวังเรื่องการมีปากมีเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันความคิดไม่ลงรอยกันนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นประเด็นและเรื่องเก่าๆเรื่องคุดเรื่องที่เคยแบบมี เป็นประเด็นกันมามาแล้วเอามาพูดเอามาคุยมาตอกย้ำเนี่ย มันจะทำให้เกิดรอยร้าวได้เพราะฉะนั้นก็ ช่วงนี้ก็ ไว้เรียกว่า ถอยถอยคนละครึ่งก้าวในเรื่องของความรักนะครับโอเคครับก็อยากจะบอกคนราศีมีนช่วงนี้นะอาจจะต้องเรียกว่า ต้องอยู่ให้เป็นนะนะที่พี่หมอก็ย้ำไปนะครับแล้วก็หาโอกาสในเรื่องของเอ่อช่วงที่อยู่ work from home หรืออยู่คนเดียวเนี่ย เอาความคิดใหม่ๆนะครับทำอะไรใหม่ๆแต่ ความคิดสร้างสรรค์หรือหาหนังสืออ่านนะครับเพื่อ เติมพลังนะครับเติมสมองนะให้เวลาช่วงนี้ที่มันเป็นอุปสรรคที่มันรู้สึกเหนื่อยๆเนี่ยผ่านไป และช่วงนั้นพอมีเรามีพลังในเรื่ององค์ความรู้หรือการ ดู เรื่องของสิ่งที่มีประโยชน์กับเราเนี่ย แล้วเอามาใช้ในตอนที่เราดวงเราพุ่งเนี่ยรับรองเลยว่าคนราศีมีนดวงเราจะพุ่งพุ่งแรงเนอะแต่ว่าตอนนี้ที่พี่หมอบอกมันเป็นแค่รายเดือนนะไม่ใช่ทั้งปีดังนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะแค่ช่วงนี้นะเท่านั้นเองนะครับก็อย่าเรียกว่าอย่ากังวลไปนะจ๊ะโอเคนะครับวันนี้ก็พี่หมอก็พยากรณ์คนราศีมีนประจำเดือนนะ สิงหาคมนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับไว้โอกาสหน้านะครับมาพบกันใหม่ วันนี้พี่หมอต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ